สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ หนุ่มอีสานมาแล้วเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ หนุ่มอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปร้านขายผักผลไม้ ซึ่งเป็นร้านค้าของคนเกาหลี สิมีหยังขายแหน่นั้น ไปติดตามเบิ่งพร้อมๆกันครับผม นี่ล่ะครับ ร้านผลไม้ก็อยู่ข้างหน้านี่ล่ะครับผม อีสานสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะครับเนาะ โอ้ ก็สิมีกล้วยเนาะครับ โอ้ เป็นกล้วยครับ นี่หวีละหกพันวอน คิดเป็นเงินไทยก็ ร้อยแปดสิบบาทครับผม กล้วยหวีหนึ่ง นี่ก็สิตะกร้านี่ก็เป็นบักพร้ำครับ มีบักส้ม โอ้ เพิ่นขายหลายอย่างครับผม เข้ามาในร้านเพิ่นนี่ก็สิมี โอ้ มะเขือเทศก็มีครับ กีวี บักม่วงสามฤดูก็มีครับผม พู้นน่ะ บักนัดพร้อม บักนัด หมากองุ่น สตรอเบอร์รี่ ใต้นี่ก็สิเป็นแก้วมังกรก็มีขายเด้อครับเด้อ มีหมักม่วงพร้อมครับ บักฮุ่งก็มีนะครับเด้อนี่บักฮุ่ง โอ้หน่วยละห้าพันแปด หกพัน หกพันวอน หกพันแปดร้อยวอน ค่าของก็ทั้งเบิด หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยวอนครับผม คิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อยแปดสิบบาทครับมื้อนี้ ซื้อของแล้วหนุ่มอีสานก็สิได้กลับห้องก่อนเด้อครับเด้อ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับผม หนุ่มอีสานสิพาไปเบิ่งร้านขายเสื้อผ้าครับ ช่วง ช่วงหน้าหนาวก็เสื้อผ้าก็สิขายดีครับผม โอ้ มีแต่ตัวงามๆครับ นี่ครับ สุพรีม โอ้ งามครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้หนุ่มอีสานนำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ หนุ่มอีสานก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ